สวัสดีครับสำหรับวันนี้ทุกท่านจะได้รับชม การสาธิตขั้นตอนการลงคะแนนเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติพร้อมกันที่จะมีขึ้นในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 นี้ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้ง และผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ได้เข้าถึงกระบวนการ ขั้นตอน ในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้ง ในการอำนวยความสะดวกให้กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้อย่างถูกต้อง ขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และการออกเสียงประชามติ เจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้ง กปนจำนวน 9 คน และเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการประจำหน่วยออกเสียงประชามติ กปสจำนวน 4 คน โดยมีประธานประจำหน่วยเลือกตั้ง หน่วยออกเสียงเพียงคนเดียว รวม 13 คน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจำนวน 2 คน ปฏิบัติหน้าที่ภายในหน่วยเดียวกัน มีการจัดแผนผังแยกการลงคะแนนเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติไว้ เพื่อให้ผู้มีสิทธิ์สามารถใช้สิทธิ์ดังกล่าวได้โดยสะดวก โดยเจ้าพนักงานทุกคนต้องผ่านการอบรมบทบาทหน้าที่ ขั้นตอนการปฏิบัติงานจากวิทยากรเขตเลือกตั้ง โดยจะแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบของกปนและกปส ตั้งแต่วันเข้ารับการอบรมแล้ว โดยกปนแบ่งหน้าที่ดังนี้ อำนวยความสะดวกบริเวณที่เลือกตั้ง ตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง มอบบัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขต มอบบัตรเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อ ควบคุมคูหาออกเสียงลงคะแนน ควบคุมหีบบัตรเลือกตั้ง กปสแบ่งหน้าที่ดังนี้ ตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ออกเสียง มอบบัตรออกเสียง ควบคุมคูหาลงคะแนนออกเสียง ควบคุมหีบบัตรออกเสียง รปภทำหน้าที่ดังนี้ รักษาความปลอดภัยบัตรเลือกตั้ง หีบบัตรเลือกตั้ง เอกสาร และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง ช่วยเหลือสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของกปน เวลา 6 นาฬิกา กปน และกปส เดินทางมาถึงสถานที่หน่วยเลือกตั้ง ให้ตรวจสอบวัสดุอุปกรณ์ บัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สส และออกเสียงประชามติ เปลี่ยนชุดใหม่ที่ได้รับมาในวันรับมอบวัสดุอุปกรณ์ มาติดเพื่อให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง และออกเสียงใช้ตรวจสอบ คู่มือแบบพิมพ์ประจำหน่วย ตรวจสอบประกาศต่างๆ ว่าครบถ้วนหรือไม่ แล้วจัดทำประกาศรายการเกี่ยวกับจำนวนบัตรเลือกตั้งสส ทั้งแบบแบ่งเขต แบบบัญชีรายชื่อ และบัตรออกเสียงประชามติ ก่อนการลงคะแนนจำนวน 3 ชุด แล้วดำเนินการดังนี้ ปิดประกาศหน้าที่ออกเสียงสำหรับส่งให้คณะกรรมการประจำเขต และเก็บไว้เป็นหลักฐาน จัดเตรียมสถานที่ตามผังการลงคะแนนเลือกตั้งสส และออกเสียงประชามติที่นั่งของผู้แทนพรรคการเมืองอยู่ในสถานที่ที่ไม่กีดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของกปน.ถ้ามีป้ายหาเสียงของผู้สมัครอยู่บริเวณเลือกตั้งสามารถรื้อถอนหรือเอาออกจากบริเวณที่ตั้งได้ เมื่อกปน.และกปส.ได้เตรียมการต่างๆไว้พร้อมแล้วเมื่อถึงเวลา 8 นาฬิกาของวันเลือกตั้งให้เปิดลงคะแนนเลือกตั้งการออกเสียงประชามติโดยดำเนินการดังนี้ 1. เปิดฝาหีบบัตรแสดงโดยเปิดเผยให้เห็นชัดเจนต่อหน้าพยานว่าหีบบัตรเลือกตั้งหีบบัตรออกเสียงเป็นหีบเปล่าทั้ง3ใบ 2. ปิดฝาหีบบัตรเลือกตั้งหีบบัตรออกเสียงปิดเทปกาวผนึกรอยต่อภายนอกใส่สายรัด 3. กปน.ไม่น้อยกว่า 5 คนและผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่น้อยกว่า 2 คน ลงลายมือชื่อในแบบรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งสส 5/6 และกปส.ไม่น้อยกว่า 3 คน และผู้มีสิทธิ์ออกเสียงไม่น้อยกว่า 2 คนลงลายมือชื่อในรายงานเหตุการณ์ประจำที่ออกเสียงประชามติอส 4/2 4. ประธานประจำหน่วยเลือกตั้งหน่วยออกเสียงประกาศเปิดการลงคะแนนเลือกตั้งออกเสียงประชามติเช่นกล่าวว่าบัดนี้ถึงเวลาออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการลงคะแนนออกเสียงประชามติแล้วขอเปิดการลงคะแนน การปฏิบัติหน้าที่ของกปน.ในการดำเนินการออกเสียงลงคะแนนนั้นจะแบ่งหน้าที่และความรับผิดชอบต่อไปนี้กปน.ผู้ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกบริเวณที่เลือกตั้งกปน.จำนวน2คนเพิ่มจำนวนคน เพื่อให้ช่วยตรวจบัญชีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติมีความรับผิดชอบ นำการตรวจบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง และตรวจบัญชีรายชื่อในการออกเสียงประชามติแนะนำให้ผู้มาใช้สิทธิ์จัดลำดับที่และเตรียมหลักฐานการแสดงตน จัดระเบียบการเข้าไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งสิทธิ์ออกเสียงประชามติ อำนวยความสะดวกคนพิการทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุและแนะนำช่องทางในการเข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรือออกเสียงประชามติกรณีพบว่าผู้มาใช้สิทธิ์สามารถลงคะแนนได้ทั้งเลือกตั้งสส และออกแบบประชามติแนะนำให้เข้าในแถวแรกโต๊ะแรก กรณีพบว่าผู้มาใช้สิทธิ์มีสิทธิ์เฉพาะออกเสียงประชามติเพียงอย่างเดียวเนื่องจากลงทะเบียนเลือกตั้งสสล่วงหน้าแล้วแนะนำให้ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงณโต๊ะรับแสดงตนใช้สิทธิ์ออกเสียงกปน.ผู้ทำหน้าที่ตรวจบัญชีรายชื่อมีความรับผิดชอบรับหลักฐานการแสดงตนได้แก่บัตรประชาชนบัตรที่หน่วยงานของรัฐออกให้ที่มีรูปถ่ายและมีเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักและยังไม่หมดอายุ หลักฐานภาพอิเล็กทรอนิกส์ ที่เปิดผ่านแอปพลิเคชันของหน่วยงานรัฐปัจจุบันใช้ได้3แอปพลิเคชันได้แก่ไทยดี DLT QR License และบัตรคนพิการจากผู้มาแสดงตนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และหากผู้แสดงตนสวมหน้ากากให้ถอดหน้ากากออกและสวมหน้ากากคืน ตรวจสอบหลักฐานการแสดงตนกับรายชื่อในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งสส 1/3 ว่าเลขประจำตัวประชาชนคำนำหน้าชื่อการสะกดชื่อตัวชื่อสกุลสระวรรณยุกต์รายการแสดงเพศถูกต้องตรงกันหรือไม่ เมื่อตรวจสอบถูกต้องแล้วให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วมือ ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งไว้เป็นหลักฐาน แล้วให้จดลำดับที่ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งสส 1/3 ลงในกระดาษจดลำดับที่และส่งหลักฐานแสดงตนพร้อมกระดาษจดลำดับที่ให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งผู้ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งสส แบบแบ่งเขตเลือกตั้งกปน.ผู้ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งคนที่ 1ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งบัตรสีเขียวมีความรับผิดชอบ รับหลักฐานการแสดงตนพร้อมกระดาษจดลำดับที่จากกปน.ผู้ทำหน้าที่ตรวจบัญชีรายชื่อและรับฟังว่าผู้มีสิทธิเลือกตั้งนั้นมีชื่ออยู่ลำดับที่เท่าใดจดบันทึกลำดับที่ตามบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งไว้ที่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง แล้วให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วมือไว้ที่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง เสร็จแล้วให้กปน.ลงลายมือชื่อในต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง ฉีกบัตรเลือกตั้งสส แบบแบ่งเขตเลือกตั้งตามรอยปรุออกจากต้นขั้วบัตรเลือกตั้งเวลาฉีกให้ใช้ไม้บรรทัดทาบพับบัตรเลือกตั้งตามรอยพับให้เรียบร้อย ส่งหลักฐานแสดงตนพร้อมบัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและกระดาษจดลำดับที่ให้กปน.ผู้ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งสส แบบบัญชีรายชื่อคนที่ 2ทำหน้าที่มอบบัตรแบบบัญชีรายชื่อบัตรสีชมพูมีความรับผิดชอบ 1. รับหลักฐานแสดงตนพร้อมบัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง และกระดาษจดลำดับที่จากกปน.ผู้ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง 2. ดำเนินการเช่นเดียวกับกปน.ผู้ทำหน้าที่ผู้มอบบัตรเลือกตั้งสส แบบแบ่งเขตเลือกตั้ง 3. มอบบัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและแบบบัญชีรายชื่อพร้อมหลักฐานแสดงตนคืนให้กับผู้มีสิทธิเลือกตั้งเพื่อไปออกเสียงลงคะแนนต่อไป 4. ให้นำกระดาษจดลำดับที่เสียบไว้ที่เหล็กเสียบกปน.ผู้ทำหน้าที่ควบคุมคูหาลงคะแนนมีความรับผิดชอบ 1. จัดระเบียบในการเข้าไปออกเสียงลงคะแนนในคูหาออกเสียงลงคะแนนให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย 2. แนะนำให้ผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งเดินผ่านบริเวณหลังคูหาที่มีผู้ใช้สิทธิ์ลงคะแนนอยู่ 3. แนะนำไม่ให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ใดถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งเพื่อให้เห็นเครื่องหมายลงคะแนนในคูหาออกเสียงลงคะแนน 4. แนะนำให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่ได้ลงคะแนนแล้วพับบัตรเลือกตั้งให้เรียบร้อยก่อนออกจากคูหาออกเสียงลงคะแนน 5. ช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกในการออกเสียงลงคะแนน ให้แก่คนพิการหรือทุพพลภาพ หรือผู้สูงอายุ กปน.ผู้ทำหน้าที่ควบคุมหีบบัตรเลือกตั้ง มีความรับผิดชอบ 1. ควบคุมดูแลหีบบัตรเลือกตั้ง 2. อำนวยความสะดวกให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง นำบัตรเลือกตั้งใส่ลงในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตนเอง 3. ควบคุมดูแลให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งนำบัตรเลือกตั้งใส่ลงในหีบบัตรเลือกตั้งของแต่ละประเภทให้ถูกต้องและครบถ้วน 4. ควบคุมดูแลไม่ให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งนำบัตรเลือกตั้งออกไปจากที่เลือกตั้ง 5. แจ้งให้ผู้มาใช้สิทธิ์ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติต่อไป การปฏิบัติหน้าที่ของกปส.ในการดำเนินการออกเสียง จะแบ่งหน้าที่และความรับผิดชอบดังต่อไปนี้ กปส.ผู้ทำหน้าที่ตรวจบัญชีรายชื่อ มีความรับผิดชอบ 1. รับหลักฐานการแสดงตนจากผู้มาแสดงตนขอใช้สิทธิ์ออกเสียง และหากผู้แสดงตนสวมหน้ากาก ให้ถอดหน้ากากออกและสวมหน้ากากคืน 2. ตรวจสอบหลักฐานการแสดงตนกับรายชื่อในบัญชีรายชื่อ ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติ อส 2/3 3. ให้จดลำดับที่ในบัญชีรายชื่อ ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติ อส 2/3 ลงในกระดาษจดลำดับที่ และส่งหลักฐานแสดงตน พร้อมกระดาษจดลำดับที่ให้กปส.ผู้ทำหน้าที่มอบบัตรออกเสียง กปส.ผู้ทำหน้าที่มอบบัตรออกเสียงประชามติ มีความรับผิดชอบ รับหลักฐานการแสดงตน พร้อมกระดาษจดลำดับที่จากกปส.ผู้ทำหน้าที่ตรวจบัญชีรายชื่อ จดบันทึกลำดับที่ไว้ที่ต้นขั้วบัตรออกเสียง ให้ผู้มีสิทธิ์ลงลายมือชื่อ หรือพิมพ์ลายนิ้วมือบนต้นขั้วบัตรออกเสียงประชามติ กปส.ลงชื่อบนต้นขั้วบัตรออกเสียง ฉีกบัตรออกเสียงตามรอยปรุออกจากต้นขั้วบัตรออกเสียง เวลาฉีกให้ใช้ไม้บรรทัดทาบ โดยระมัดระวังการมอบบัตรซ้อน และการฉีกบัตรไปพร้อมต้นขั้ว พับบัตรออกเสียงตามรอยพับให้เรียบร้อย มอบบัตรออกเสียง พร้อมหลักฐานแสดงตน คืนให้กับผู้มีสิทธิ์ออกเสียง เพื่อไปลงคะแนนออกเสียง ให้นำกระดาษจดลำดับที่เสียบไว้ที่เหล็กเสียบ กปส.ผู้ทำหน้าที่ควบคุมคูหาลงคะแนน มีความรับผิดชอบ จัดระเบียบในการเข้าไปลงคะแนนออกเสียง ในคูหาลงคะแนนออกเสียง ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกในการลงคะแนนออกเสียง ให้แก่คนพิการ หรือทุพพลภาพ หรือผู้สูงอายุ กปส.ผู้ทำหน้าที่ควบคุมหีบบัตรออกเสียง มีความรับผิดชอบ ควบคุมดูแลหีบบัตรออกเสียง และควบคุมดูแลไม่ให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงนำบัตรออกเสียงออกไปจากที่ออกเสียง และแนะนำมิให้มีการกระทำผิดเกี่ยวกับบัตรออกเสียง ก่อนถึงเวลาปิดการออกเสียงลงคะแนน เวลาประมาณ 16:30 น.ประธานกปน.กปส.จะจัดเตรียมอุปกรณ์และแบบพิมพ์ที่เกี่ยวข้องไว้ให้พร้อม เมื่อถึงเวลาประมาณ 16:50 น.ประธานประจำหน่วยเลือกตั้ง หน่วยออกเสียง จะกล่าวแจ้งเตือนผู้มีสิทธิ์ให้รีบมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้ง และออกเสียงประชามติ เมื่อถึงเวลา 17 นาฬิกา จะปิดการลงคะแนนเลือกตั้งและออกเสียงประชามติ ให้ประธานประจำหน่วยเลือกตั้ง หน่วยออกเสียง กล่าวปิดการออกเสียง และงดจ่ายบัตรเลือกตั้งและบัตรออกเสียง ในกรณีที่มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง รออยู่ในที่เลือกตั้ง เพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อนเวลาปิดการลงคะแนน แต่ยังไม่ได้แสดงตนหรือรับบัตรเลือกตั้ง ให้กปน.กปส.อนุญาตให้บุคคลเหล่านั้น แสดงตนและมอบบัตรเลือกตั้ง เพื่อไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง แล้วบันทึกไว้ในรายงานเหตุการณ์ ประจำที่เลือกตั้ง สส 5/6 อส 4/2 เมื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ออกเสียงลงคะแนนเสร็จสิ้นแล้ว ให้กปน.กปส.ลงลายมือชื่อในป้ายสำหรับปิดช่องใส่บัตรเลือกตั้ง สส 5/1 แล้วนำป้ายมาปิดทับช่องใส่บัตรเลือกตั้ง บนหีบบัตรเลือกตั้งทั้งสองหีบ กปส.ลงลายมือชื่อในป้ายสำหรับปิดช่องใส่บัตรออกเสียง อส 4/10 แล้วนำป้ายมาปิดทับช่องใส่บัตรออกเสียงประชามติ ประธานกล่าวปิดการลงคะแนน ให้ประธานประจำหน่วยเลือกตั้ง หน่วยออกเสียง กล่าว บัดนี้ถึงเวลาปิดการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และการลงคะแนนออกเสียงประชามติแล้ว ให้ปิดการลงคะแนน เมื่อปิดการออกเสียงลงคะแนนแล้ว ให้กปน.และกปส.ดำเนินการดังนี้ 1. นับจำนวนต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง ตรวจสอบว่าตรงกับจำนวนผู้มาแสดงตน ขอรับบัตรเลือกตั้งทั้งสองประเภท ตรวจสอบว่าจำนวนบัตรเลือกตั้งที่เหลือ กับจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ใช้ไปแล้ว ตรงกับจำนวนบัตรเลือกตั้งที่รับมา 2. บันทึกจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ใช้ไป และต้นขั้วบัตรที่เหลือ ลงที่ปกหลังของบัตรเลือกตั้ง และลงลายมือชื่อบนปกหลังบัตรเลือกตั้ง 3. เจาะทะลุบัตรเลือกตั้งที่เหลือทุกฉบับ ใช้เชือกร้อยรูผูกรวมกัน โดยแยกเป็นประเภทละ2ปึก ปึกแรกเป็นบัตรเลือกตั้งที่เหลือเต็มเล่ม และปึกที่2เป็นบัตรเลือกตั้งที่เหลือไม่เต็มเล่ม ต้นขั้วบัตรเล่มที่ใช้ไปบางส่วน กับบัตรเลือกตั้งที่ใช้หมดเล่ม 4. นำบัตรเลือกตั้งแยกบรรจุใส่ถุงพลาสติก โดยแยกเป็น2ถุง คือ ถุงใบที่ 1 ใส่บัตรเลือกตั้งที่เหลือเต็มเล่ม และถุงใบที่ 2 ใส่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้งที่ใช้ไปหมดเล่ม กับเล่มที่ใช้ไปบางส่วน 5. บันทึกข้อมูลต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง แบบแบ่งเขตเลือกตั้ง และแบบบัญชีรายชื่อ ลำดับที่ของหน่วยเลือกตั้ง เขตเลือกตั้ง และจำนวนเล่มของต้นขั้วบัตรออกเสียงของแต่ละประเภท ใส่ลงในถุงใบที่ 1 ด้วย 6. จัดทำประกาศรายงานเกี่ยวกับจำนวนบัตรเลือกตั้ง เมื่อเสร็จสิ้นการออกเสียงลงคะแนน สส5/7 จำนวน 3 ชุด ชุดที่ 1 ปิดประกาศไว้ณป้ายหน้าที่เลือกตั้ง ชุดที่ 2 สำหรับส่งให้กกต.เขต และชุดที่ 3 เก็บไว้เป็นหลักฐาน 7. จัดทำประกาศรายงานเกี่ยวกับจำนวนบัตรออกเสียง เมื่อเสร็จสิ้นการออกเสียง อส 4/3 จำนวน 3 ชุด ชุดที่ 1 ปิดประกาศไว้ณป้ายหน้าที่เลือกตั้ง ชุดที่ 2 สำหรับส่งให้กกต.เขต หรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย และชุดที่ 3 เก็บไว้เป็นหลักฐาน 8. นับจำนวนผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้ง แล้วบันทึกจำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง และผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้ง แยกจำนวนชายและหญิง ลงในแผ่นแรกของบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง สส1/3 ชุดที่ใช้ตรวจสอบ และหมายเหตุการออกเสียงลงคะแนน และให้กปส.ผู้ทำหน้าที่ตรวจบัญชีรายชื่อ นับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียง จากบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติ อส2/3 แล้วบันทึกข้อมูลจำนวนผู้มีสิทธิ์ออกเสียง และผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียง แยกจำนวนชายและหญิง ลงในแผ่นแรกของบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติ อส2/3 ชุดที่ใช้ตรวจสอบ และหมายเหตุการลงคะแนนออกเสียง ทั้งนี้ให้พึงระวังการนับจำนวน กรณีที่มีการเพิ่มชื่อหรือถอนชื่อด้วย เมื่อปิดการลงคะแนนและจัดเก็บบัตรเลือกตั้งเรียบร้อยแล้ว ให้กปน.และกปส.จัดเตรียมสถานที่นับคะแนน โดยดำเนินการดังนี้ 1. กั้นแนวเขตเพื่อกำหนดบริเวณสถานที่นับคะแนน และสถานที่นับคะแนนตามแผนผัง 2. ตั้งกระดานนับคะแนนให้ตัวแทนพรรคการเมือง และผู้ที่มาสังเกตการมองเห็นได้อย่างชัดเจน 3. จัดโต๊ะวางหีบบัตรเลือกตั้ง เอียงทำมุมกับกระดานขีดคะแนน เพื่อให้กปน.ที่นับคะแนนมองเห็นกันได้อย่างชัดเจน 4. การนับคะแนนเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขต และแบบบัญชีรายชื่อ ควรมีระยะห่างกันพอสมควร เพื่อป้องกันความสับสนในการขานบัตรเลือกตั้ง 5. จัดที่นั่งสำหรับผู้แทนพรรคการเมือง ในบริเวณที่สามารถมองเห็นการปฏิบัติงานของกปน.ได้อย่างชัดเจน เมื่อจัดสถานที่นับคะแนนเรียบร้อยแล้ว ให้กปน.และกปส.จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการนับคะแนนให้พร้อม อาทิ กระดาษขีดคะแนน ภาชนะใส่บัตรเลือกตั้ง ปากกาเคมี อุปกรณ์เจาะบัตรที่วินิจฉัยแล้ว เพื่อดำเนินการนับคะแนนเลือกตั้งต่อไป การนับคะแนนเลือกตั้งสส เมื่อจัดสถานที่นับคะแนนเรียบร้อยแล้ว ให้กปน.ดำเนินการนับคะแนน โดยแบ่งกปน.ออกเป็น2ชุด เพื่อทำหน้าที่นับคะแนนบัตรเลือกตั้ง แบบแบ่งเขต และแบบบัญชีรายชื่อพร้อมกัน โดยกปน.แต่ละชุดมีหน้าที่กำหนดไว้ดังนี้ กปนคนที่ 1 มีหน้าที่หยิบบัตรเลือกตั้งจากหีบบัตรส่งให้กปนคนที่ 2 และระหว่างนับคะแนน หากพบว่าในหีบบัตรมีบัตรผิดประเภทปะปนมา ให้มอบบัตรดังกล่าวให้ประธานกปน เพื่อส่งให้กปน ชุดที่ทำหน้าที่นับคะแนนที่ถูกต้องต่อไป และให้บันทึกรายงานเหตุการณ์ กปนคนที่ 2 มีหน้าที่วินิจฉัยบัตรเลือกตั้งและอ่านคะแนน กรณีบัตรดีให้อ่านว่าดี และอ่านหมายเลขผู้สมัครที่ได้คะแนน หรือหมายเลขบัญชีรายชื่อพรรคการเมืองที่ได้คะแนน กรณีบัตรไม่เลือกผู้ใด ให้อ่านว่าไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด หรือกรณีบัตรไม่เลือกบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใด ให้บอกว่าไม่เลือกบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใด กรณีบัตรเสียให้อ่านว่าเสีย พร้อมระบุด้วยว่าเสียเพราะเหตุใด และให้กบนไม่น้อยกว่า2คน สลักหลังบัตรว่าเสีย พร้อมระบุเหตุผล ข้อพึงระวัง เมื่อกบน ได้วินิจฉัยและอ่านบัตรเลือกตั้งแล้ว ให้ชูบัตรเลือกตั้ง เพื่อเปิดเผยให้ผู้ที่อยู่บริเวณที่เลือกตั้ง ได้เห็นอย่างชัดเจน เมื่ออ่านคะแนนแล้วจึงส่งบัตรเลือกตั้งให้กบนคนที่ 4 กบนคนที่ 3 มีหน้าที่ขานทวนคะแนน และขีดคะแนนลงในแบบขีดคะแนน โดยให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณที่เลือกตั้ง เห็นการขีดคะแนนได้อย่างชัดเจน ข้อพึงระวัง กรณีผิดหลงในการขีดคะแนน ให้แก้ไขโดยขีดคะแนนที่ถูกต้องไปในช่องถัดไป สำหรับช่องที่ขีดคะแนนผิดหลง ให้ระบายทึบจนเต็มพื้นที่ช่อง กบนคนที่ 4 มีหน้าที่เจาะบัตรเลือกตั้งที่ได้วินิจฉัยและอ่านคะแนนจากกบนคนที่ 2 ในระหว่างการนับคะแนน ถ้าตัวแทนพรรคการเมืองหรือผู้มีสิทธิเลือกตั้ง เห็นว่าการนับคะแนนไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือระเบียบ สามารถทักท้วงการนับคะแนนได้ โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. ให้ผู้คัดค้านยื่นคำทักท้วงตามแบบสส 5/10 ต่อกบน 2. กบน.บันทึกคำทักท้วงและคำวินิจฉัยลงในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งสส 5/6 3. ให้ผู้ทักท้วงและกบน.ไม่น้อยกว่า 5 คน ลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐาน ต่อหน้าพยานไม่น้อยกว่า 2 คน ในรายงานเหตุการณ์สส 5/6 หากไม่มีพยานให้หมายเหตุไว้ การทักท้วงให้ทำโดยสุภาพ ไม่กระทำหรือกล่าวโต้ตอบถกเถียงกัน และไม่บันทึกภาพการปฏิบัติหน้าที่ของกปน.และต้องปฏิบัติตามที่กปน.กำหนด การนับคะแนนการออกเสียงประชามติ เมื่อจัดสถานที่นับคะแนนการออกเสียงประชามติเรียบร้อยแล้ว กปส.จะแบ่งหน้าที่การนับคะแนน 1. กปส.คนที่ 1 หยิบบัตรออกเสียงทีละฉบับ และคลี่บัตรส่งให้กปส.คนที่ 2 2. กปส.คนที่ 2 ดำเนินการวินิจฉัยบัตรออกเสียง และอ่านผลการแสดงความคิดเห็น ถ้าเป็นบัตรดี ให้อ่านว่าดี เห็นชอบ หรือดีไม่เห็นชอบ หรือดีไม่แสดงความคิดเห็น ถ้าเป็นบัตรเสียให้อ่านว่าเสีย และให้กปสไม่น้อยกว่า2คน ลงลายมือชื่อสลักหลังบัตรว่าเสียทันที พร้อมทั้งระบุเหตุผลว่าเป็นบัตรเสียเพราะเหตุใด แล้วส่งบัตรออกเสียงให้แก่กปสคนที่ 4 3. กปสคนที่ 3 หน้าที่ขานทวนคะแนนและขีดคะแนนลงในแบบขีดคะแนน โดยให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณที่เลือกตั้งเห็นการขีดคะแนนได้อย่างชัดเจน 4. กปสคนที่ 4 มีหน้าที่เจาะบัตรเลือกตั้งที่ผ่านการวินิจฉัยจากกปนคนที่ 2 การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสำหรับการจัดทำรายงานผลการนับคะแนน ให้กปนจัดทำรายงานผลการนับคะแนนสส5/18 และสส5/18 บชจำนวน 3 ชุด ชุดที่ 1 ปิดประกาศหน้าที่เลือกตั้ง ชุดที่ 2 ใส่ในถุงวัสดุใสชั้นนอก ชุดที่ 3 ส่งให้กกต.เขต เมื่อกปน.จัดทำรายงานผลการนับคะแนนเสร็จสิ้นแล้ว ให้จัดเก็บเอกสารต่างๆ ใส่ในถุงวัสดุใสชั้นนอก แยกเป็น2ถุง คือ ถุงที่ 1 สำหรับแบบแบ่งเขต และถุงที่ 2 สำหรับแบบบัญชีรายชื่อ โดยในแต่ละถุงจะประกอบด้วยถุงวัสดุใสชั้นใน 3 ถุง บัตรดี บัตรไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด บัตรเสีย แบบขีดคะแนน รายงานผลการนับคะแนน และแบบบันทึกข้อมูลจำนวนบัตร เมื่อบรรจุเรียบร้อยแล้ว ให้ปิดถุงวัสดุใสชั้นนอกด้วยสายรัด แล้วนำใส่ลงในหีบบัตรเลือกตั้ง แยกแต่ละประเภท ปิดหีบ และปิดเทปกาวรอยต่อ พร้อมใส่สายรัด และลงลายมือชื่อบนสายรัด การส่งคืนวัสดุอุปกรณ์ ให้กปน.ไม่น้อยกว่า 5 คน และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนำส่งหีบบัตรเลือกตั้ง และเอกสารสำคัญต่างๆ อาทิ ถุงบรรจุต้นขั้วบัตร บัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง รายงานเหตุการณ์ สส5/6 คูหาลงคะแนน และวัสดุอุปกรณ์อื่นๆ คืนให้แก่กกต.เขต ตามแบบสส5/8 ข้อพึงระวัง ควรเก็บอุปกรณ์ส่งคืนให้ครบถ้วน และไม่ทิ้งเศษวัสดุที่ใช้แล้ว ไว้ในที่สาธารณะ เช่น สายรัดหีบบัตร เพื่อป้องกันการเข้าใจผิด โดยให้รวบรวมไปทิ้งในที่ที่กกต.เขต จัดไว้ให้ ให้กปส.ให้กรรมการประจำที่ออกเสียง จัดทำรายงานผลการนับคะแนนออกเสียงประชามติ อส 4/7 จำนวน 3 ชุด โดยในแต่ละชุดให้ดำเนินการดังนี้ 1. ชุดที่ 1 ปิดประกาศไว้ณที่ออกเสียง ชุดที่ 2 ใส่ในถุงวัสดุใส ถุงชั้นนอก ซึ่งบรรจุบัตรออกเสียงที่ผ่านการนับคะแนนออกเสียงแล้ว ชุดที่ 3 ส่งให้กกต.เขต หรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย การจัดเก็บเอกสารและสิ่งของต่างๆ ก่อนนำส่งกกต.เขต หรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย ให้ดำเนินการดังนี้ เมื่อกปส.จัดทำรายงานผลการนับคะแนนออกเสียงประชามติ อส 4/7 เสร็จสิ้นแล้ว ให้จัดเก็บเอกสารต่างๆ ใส่ในถุงวัสดุใส เรียกว่าถุงชั้นนอก ประกอบด้วย 1. ถุงวัสดุใส ถุงชั้นใน ซึ่งบรรจุบัตรออกเสียงที่ผ่านการตรวจสอบความถูกต้องของการนับคะแนนออกเสียงแล้วจำนวน 2 ชุด ได้แก่ ถุงบัตรดี และถุงบัตรเสีย 2. แบบขีดคะแนนออกเสียงประชามติที่ได้ใช้ในการขีดคะแนนทั้งหมด อส 4/5 3. รายงานผลการนับคะแนนออกเสียงประชามติ อส 4/7 4. แบบบันทึกข้อมูลจำนวนบัตรออกเสียงประชามติที่นับเป็นคะแนนออกเสียงและบัตรเสีย ลำดับที่ของหน่วยออกเสียง ที่ออกเสียงตามแบบอส 4/11 ใส่ลงในถุงลักษณะที่มองเห็นได้ว่าเป็นถุงวัสดุใสของหน่วยออกเสียงใด เมื่อจัดเก็บบัตรออกเสียงและเอกสารต่างๆ ใส่ในถุงวัสดุใส ถุงชั้นนอกแล้ว ให้ดำเนินการดังนี้ ปิดถุงวัสดุใส ถุงชั้นนอก ด้วยสายรัด เพื่อป้องกันการเปิดถุงวัสดุใส แล้วให้นำใส่ลงในหีบบัตรเลือกตั้ง ปิดหีบบัตรออกเสียง และปิดเทปกาวรอยต่อ รอบหีบบัตรออกเสียง พร้อมใส่สายรัด หรืออุปกรณ์อื่นแทนสายรัด กรณีใช้หีบบัตรพลาสติก ไม่ต้องปิดเทปกาวรอยต่อ รอบหีบบัตรออกเสียง ลงลายมือชื่อบนสายรัด แล้วนำส่งสิ่งของคืน โดยให้กรรมการประจำที่ออกเสียงไม่น้อยกว่า 3 คน และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนำส่งสิ่งของคืนให้แก่คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขต หรือผู้ที่กกต.เขตที่ได้รับมอบหมายตามแบบอส 4/12
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งขอขอบคุณเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติ ซึ่งทุกคนถือว่าเป็นบุคคลสำคัญที่จะขับเคลื่อนให้การเลือกตั้งและการออกเสียงประสบความสำเร็จ ส่งผลให้การเลือกตั้งและการออกเสียงเป็นไปโดยสุจริตชอบด้วยกฎหมาย พร้อมส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการจัดการเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติอย่างแท้จริง ขอบคุณค่ะ